สูตรโกงการวาดท่าทางนะคะ ในบทนี้นะเราจะมาเริ่มวาดท่าทางกันแล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะ รีบเข้าไปที่แบบฝึกหัดกันเลยนะคะ พอเข้ามาหน้าแบบฝึกหัดแล้วนะ ทุกคนจะเห็นว่าครูจะมีโครงร่างไว้ให้แล้วนะคะ และสูตรโกงการวาดท่าทางนะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะ คือการรวมร่างนะคะของวงกลม สี่เหลี่ยม เส้น และวงกลมเล็ก แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอาสูตรโกงการรวมร่างเนี้ยมาใช้กับการวาดคาแรคเตอร์นะคะ โดยท่าทางแรกนะ เราก็รวมร่างเลย สี่เหลี่ยม เราจะโบกมือนะคะ แบบนี้ พอเราได้ท่าทางเบื้องต้นแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดตัวคาแรคเตอร์ของเราทับไปเลยนะ ที่ครูให้วาดคาแรคเตอร์ตัวเองซ้ำบ่อยๆนะ เพราะว่าเราจะได้ชินมือนะคะ เวลาที่เราวาด เดี๋ยวครูจะวาดให้ดูอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นแบบหันข้างเนาะ อยากได้หันไปทางไหนนะ ก็ขีดเส้นไปทางนั้นนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็เริ่มรวมร่างเหมือนเดิม พอหันข้างนะคะ ด้านฝั่งนี้นะ มันจะต้องเล็กกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งที่เราหันไปอะพอได้แล้วเหมือนเดิม ก็วาดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ เดี๋ยวครูจะไปสอนวาดโดยใช้สแตมป์บัตรใน Procreate ด้วยนะ เข้าไปที่บัตรที่ครูให้นะคะ เป็นตัวสแตมป์บัตรนะ เลือกท่าทางที่เราต้องการนะคะ ปั๊ม ถ้าอยากขยายก็แค่กดลูกศรแล้วก็ดึงขยายเขาได้นะ ทีนี้ไปกดเปิดตรงนี้ กดตัว N เลื่อนให้มันจางลง เปิด layer ใหม่ ด้านบน และเราก็วาด อย่าลืมไปเปลี่ยนปากกาก่อนนะ ในการวาดตัวจีบีนะคะ มือไม้เขาเนี่ยอาจจะใหญ่ยาวเกินจริงไปได้นะ มันไม่ผิดนะจ๊ะ และสำหรับใครที่ทำแบบฝึกหัดจบทุกบทแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ คุณได้คาแรคเตอร์เป็นของตัวเองแล้วค่ะ